เอา ยาย เฮ็ดหยังล่ะบานนี้
มัดยอดบักแตงขึ้นข้างคันบ่มัดมันก็บ่ขึ้น
บักแตงหยังล่ะ
บักแตงตั้งแตงล้านเฮานี่ล่ะ
แตงล้าน ปุ้ยงามตัวละเนาะ
โอ๊ยมันก็งามคือคนเฮ็ดล่ะเนาะ
เออเพิ่นเว้าย่องเจ้าของอีกบานนี้
แต่คนเฮ็ดก็ยังงามมันก็งามคือคนเฮ็ดนี่ล่ะอีหยังก็เลย
เด็ดจักมือละยายบักแตงนี่
ห่วยปลูกวันที่ห้า อีกอยู่จักมื้ออีกสองมื้อก็ครบเดือนแล้ว
เป็นดอก โอ้มันจักมือละได้เก็บ
ห่วยสามสิบกว่ามื้อ
สามสิบกว่ามือ
สามสิบห้ามื้อก็ได้เก็บแล้ว
สามสิบห้ามือ โอ้ยหน่วยหน่อยมันดกเนาะ
ดอกยูงกำลังเป็นหน่วย
เออ หุ่น ดกแห้งหน่วยหน่อยมัน
มันก็งามคือคนเฮ็ดนี่ล่ะค่ะ
ถุงจักบาทละยายเดียวนี่
หน่วยร้อยเศร้าผลตัวละล่ะ
ปาดถึงมีราคาแห้งเนาะฟ้าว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  เร่งขึ้นฟ้าวเร่งปุ๋ยขึ้น
หน่วยจังหวัดเฝ้า
สีดฮอร์โมนเร่งขึ้น
ยอดมันบ่ขึ้นก็จับดึงขึ้นได้เดียวนี่
โอ้จับยอดมันขึ้นจังสี่
เออคันบ่จับมันก็บ่ขึ้นเฮาบังคับมันได้นี่
โอ้เกาะขึ้น อืม จังสั้น
เออ
หน่วยหน่อยมันก็อยู่ในอันโตยอดตัวมันอัน
นี่เงาเงามันนี่ละน้อยๆมันเออ
เขา เขาจับขึ้นนี่ อ๋อจังสั้น
นี่เงามันนี่ละน้อยๆมัน
อุ้ยงามแห้งนอบัก
เออ
โอ้เป็นตะได้เงินล้านเงินแสนอีหลีตัวนี่พุ่นเฮ็ด ปาด
บ่เอาดอกเงินล้านนั่นสิเอาแต่เงินหมื่นก็พอดอก
อืม แต่แท้แล้วเงินแสนนี่เฮ็ดบ่แม่นน้อยๆเนาะ